โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ เก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้มาพบกับรถในแบบของเรานะครับ Honda Accord นะครับโฉมตัวนี้ก็คือจะเป็นโฉมไฮบริดนะ ลูกค้ามาเลือกติดตั้ง พรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นะครับ ลูกค้าก็เลือกเป็น นี่นะฮะ สี น้ำตาลเดินด้ายทอง นะฮะ นี่เลยสวยๆเต็มๆเลย นะครับ ในส่วนของด้านหน้ามีแผ่นรีดร้อน ให้ด้วยนะครับ สวยๆ สัญลักษณ์ชัดเจน นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของข้างในเนี่ยตัดมาลึกสุดซอย นะฮะเต็มๆเลย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นผืนใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ เต็มๆอย่างนี้เลย นะฮะคานกลางก็ตัดเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับ บางรองนุ่มรองน่องนะครับ รอยต่อต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวหมุดก็จะมีสัญลักษณ์ QJ ชัดเจน ใต้หัวหมุดก็จะเป็นลิ้น นะครับ นี่นะฮะลิ้นสอดเพื่อให้แนบสนิทเข้าไปอีก นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันอีกฝั่งหนึ่งครับ โอเคครับนี่นะครับ ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งอย่างที่เห็นนะครับ ฝั่งด้านหลัง นะครับ แล้วก็ในฝั่งคนนั่งข้างๆนะครับ โอเค ต้องขอโทษนะครับ คลิปนี้เรา อาจจะนั่นนิดนึงเพราะว่าลูกค้าขอเวลาแป๊บเดียวเนาะนี่นะครับขึ้นขอบขึ้นข้างเต็มๆย้ำนะครับ Home QJ ทำจากหนัง PU ทับ XPE 2 ชั้นหนา 13 มิล ไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่าย นะครับ นอกจากด้านหน้าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันอีก นะครับ โอเคครับ โอเคครับนี่นะครับ ในส่วนของแผ่นด้านหลังนี่นะครับ ใหญ่ๆเต็มๆเลยนะโอ้โหสีน้ำตาล อ่อนเดินด้ายสีทองนะครับแผ่นใหญ่วางท้ายเต็มๆเลยใน Honda Accord โอเคครับ นี่คราวนี้ปิดท้ายแล้วนะครับ ให้ดูก่อนนี่นะครับ Honda Accord โฉมนี้ นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากได้กรอบ อยากได้พรมปูพื้นแบบนี้นะครับ เต็มๆนะครับ กับรถรุ่นไหนก็ตามติดต่อเข้ามาหาเราได้นะครับ ทั้ง3สาขาเราจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้นี่ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนเดี๋ยวครั้งหน้ามาชมกันใหม่ว่ารถในแบบจะเป็นรถรุ่นไหนกันโอเคครับขอบคุณครับ